สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องเชิญลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องเดี๋ยวก็เดินทางไปงานละ ตอนนี้จะ5 โมงแย โมงแลงแล้วนะครับผม บรรยากาศ บ้านอีหลานะครับ เจอกันที่งานครับบ้านเพชรอุทุมพร พิสัย วัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษกันเอง บ่ต้องเกรงใจกัน นี่ ปะใครจะไปก่อน ใครจะไปก่อนยกมือขึ้น
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วจะ5 โมงแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้างานต่อ
ตรงนี้เงียบเข้าใจว่าไม่ค่อยได้เลย
ไม่ต้องคิดถึงนะ
ไป บ้าน
คิดถึง
อะไรนะ
พรุ่งนี้เราอยู่ไหนนี่
บ้านพอนนเพกเด้อปักคอปักหมุดบันเพกมันบ่ขึ้น
พรุ่งนี้อยู่เดทไง
เดชอุดมเหรอ
ปักหมุดบันคอนนเพกหรือบัดบันเพก เอออันนั้นมันจะขึ้น
บ้านเพก พูดอะไรนี่
ต้มเหลือง
อยู่ใกล้ๆบ้านลูกข้อยอยู่
แต่ว่าอยู่ในนี่มันปักบ่ขึ้นนะ เนี่ย
เค็ม
เพกอุทุมพร
หมูเค็ม
อืมเค็มมากเลย
เอ้าอย่าไปกินมันสิกระหายน้ำมันสิหิวน้ำ
ฮะ มันจะหิวน้ำเหรออ๋อ
โดมันกินไม่ได้นะมันไม่ได้กินกับข้าวเหนียว
อืม
เฮ้อโดไปเกลือขี้คุ้ยมาแต่ใส
ไหน
เต็มดากเนี่ย
<laughs>
โดไปอาบน้ำเลย
โอ้ ลง ลงสีส่งน้ำไส้ตื่นแล้ว
นนเพกเออ
ลงสีส่งน้ำไส้ตื่นแล้ว
ไปมาหนางาน
ไปได้อีก3 มื้อบ่
<laughs> จริงเหรอ
ที่เรียนอยู่วัดมั้งมันไม่แน่ใจ
เจ้าจะให้เขาตัดสายยาให้ดู
แล้วคนอับ
คน
เอา ก็คือเริ่มกินของหวาน
เอา
ปะนั่นนางเฝ้าอยู่ว่าสั่น
เออ ซื้อให้แน่
นี่
ซื้อให้แน่ กินของหวานก่อน
ตามถ่ายตามไปตามถ่ายตาม
ขนาดเขาเฮ็ดเขายังบ่กิน
บ่ กินอยู่ อยู่หันละ ใช้ถ้วยหน่อยเฮา
กะละมังนั่นล่ะใส่โลด
ขอโทษนะหนูวันเกือบไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
นั่นเหลือแต่นั่งเฝ้ากันให้ทำ
กินของหวานพี่น้อง
แซ่บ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 
อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้
นี่ก็บอกคอเสือบอกกันใส่ไปไหน
เราเพิ่มเบาหวานสักนิด
มันเบิร์ดดติ มันต้องเราเสือขาวบ่แม่น เสือสีหยังเขาสีเขียวบ่ แม่นบ่พอการใช้เสือเจ้าสีเขียวเลยเนาะ
นี่ก็
เสือมันขึ้นไหมครับ
บอที่น้ำเงิน
สีน้ำเงินโอ้สีน้ำเงินก็เฮ็ดงานได้อยู่
คิดอยาก
แตงมันเหนียวดีเนาะ แต่มาแตงไม่เหนียว
ละลายในลิ้นเลย
ตอนที่ตามาแซ่บผมหากินอยู่หม่องใดเลยคือบ่เห็นของหวาน
มันก็จะ
ข้อยเฮ็ดของหวานแซ่บได๋
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลียอมรับ
มันเย็นอยู่แล้วนะ
บ่ต้องใส่น้ำแข็งน้ำมันหวานโพด
บ่ เราเฮ็ดพอดี บ่หวานโพด
ข่อยกินไปกับน้ำ
ให้มันมันหน่อยเนาะ
กับน้ำแข็งกุ๊บกับกุ๊บกับ
ไอ้มีข้าวละซองไข่ใส่
พอที่ตาว่าบ่เคยกินของหวานจักเทื่อ เพราะว่าแม่เฮ็ด แม่เพิ่นเฮ็ดมันบ่แซ่บ เพิ่นก็เลยบ่กินจักเทื่อ
เอา
เอาเป็นหยังคือว่า
บัดพอแต่
แม่ข่อยเฮ็ดกับข้าวอะแซ่บทุกอย่าง ยกเว้นของหวาน
แต่มาพ้อของหวาน
หวานโพดบ่
สามถ้วย
มื้อนี้ชิมไปเนี่ย มื้อนี้กินไป
หวานโพดบ่เรื่องเลย
มื้อนี้กินไปเนี่ย
กินแล้ว
สามถ้วยก็ยังวะ
เมื่อกี้น่ะ
บ้า
ตอนนอนน่ะ
โอ้
ไม่ได้กิน
ของหวานจักเทื่อเลยนี่
กินแต่ว่า
ให้เบิ่ง
แต่ถ้าเจ้ากินของหวานข่อยแซ่บทุกอย่างเลย
เบิ่งเบิ่งเนี่ย
แต่หมู่พ่อหมู่แม่เพิ่นคือโหดแท้
เฮ้ย
ดากมัน
พากันเปิดฟังโบสถ์กันสนั่นหวั่นไหวอยู่เนี่ย
ลูกกิ้งบอก
ว่ามีเวลา 10 มื้อเพิ่นเอากันบักคักเลย
บอก
แม่น
เอาไป
เบิ่งอยู่ในบ้านกันเลยตัว
เอาไปเฮ็ดได้
เฮ็ดได้เบิด
นี่คัน
เขาบ่ได้อยู่ในบ้านนี่
บ่ว่านี่ให้เบิ่งอยู่นี่
อยู่ไสนี่ อยู่ในบ้านฮักบ่
บ้านโฮม
เอ้า
เขาคือบ่ได้เข้าให้หมู่
แต่บ่ขอเข้าผมก็บ่ดึงเข้าแล้ว
โอ้ ดู
แต่บ่ขอเข้าเนาะ
ดากมันไม่แหลมเหมือนอันนั้น
แป๊บเดียว
ครับ อันนี้มีคนฝากมาตอน
เอาใบนั้นมา ต้องเก็บใบนั้นไปเสื่อง เพราะเรามองเห็นใบนั้นดากมันแหลม
เพจปลอมเข้าไปแล้วแอดมินเจ้ามีแต่อนุมัติอย่างเดียว
มาใส่แผนยังไงล่ะ
กินเป็นตาอยากนำบัดทีนี้
อย่าเด้อผู้อ้วนๆนะ
อร่อยมากพี่น้อง
ถ้าเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮือนงานบ่
พวกของหวานเราแซ่บอีหลี
ถึงตาของหวานต้องให้ข่อย
สัมพอเราหนาเราหวานเนาะ
เฮ็ดเด้ การเฮ็ดอิหยังเป็นหลายมันก็บ่ดีเลย มันเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อย
อร่อยมาก หมากแตงมัน
หมากแตงหนึบเนาะ
หมากแตงมันหนึบหนึบดีไหม
แม่น
บ้า
เนื้อ
จะจ่มหมด
ใครที่บ่ได้จ่ม ไปหาจ่มบ่ ข่อยเป็นคนดีคือหยัง
เจ้าคิดว่าข่อยทายบ่ทันติ
เนาะ
ฮะ
ถามพี่กันชัยเบิ่งโลด
น้องบันไม่ได้จมอะไรเลย
ข่อยทายบ่ทัน
ใช่
เจ้าก็จะ พ่อชิตะ
ฮะ
อย่านะอย่าเจ้าอย่าเผลอนะ
น้องบันเขาไม่ได้จมอะไรเลย
ข่อยบ่มีหยังสิเสียแล้วน่อกจากชีวิต
ใช โอ้ย เจ้าจะเอาชีวิตหม่องใดไปเสีย
แล้วฝืนขึ้นมากก็ดีแหละพอชิตานั่น ฟังเสียงกลมาสั่นเป็นตะบ่ฝืนให้
อย่าว่าให้เล่าหลาย
บ่เจ้าเป็นหยังเวลาเจ้านอนเจ้าต้อง แบบกระตุกแบบคือระบบหายใจอะเนาะ
เขาเรียกว่าโชค เขาเรียกว่าโชคเขาเรียกว่าโชค
มันจะย้อนปึ๊กปึ๊ก จังซี่นะมันสะเทือนนะ
ดีบ่มีน้ำตกพร้อม
น้ำตกอยู่แต่ว่ามันตกบ่ถึงเรา
อ่ะเดินทางแล้วนะครับ ของหวานแสบอีหลี
แบบนี้แบบ
จอบอย่างเดียวเราไปคือปั๊บไปจัดได้เลย
คันบ่มีไผกินห่อไปให้ข้อยกินเด้อ อีหลีเลย คันมีไผกินห่อไปให้ข้อยกินเด้อ
เจ้าเอาทุเรียนไปน้ำเลยนี่พอขี้ข้านหอกกลับไปกลับมา
ทุเรียนหยัง
บ่
ทุเรียน
บ่ต้องหอบดอก
ลงดิน ดินลง
ดินหลง
อ่ะพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ลง
พอกันอยู่งานครับ สวัสดีครับ
เสื้อมันจะต้องเป็นแขน